ปริมาณการซื้อขาย Binance Coin เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเหรียญ BNB เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ Binance Coin หรือเหรียญที่เรารู้จักกันในนามของ BNB กำลังเข้าใกล้ระดับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ สถานการณ์จากตลาดกระทิงคาดว่าจะผลักดันให้ราคานั้นขึ้นไปมากกว่านี้ เราจะได้เห็นการ rebound ครั้งใหญ่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าหรือไม่ ตลาดคริปโตนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ทุกอย่างดูเป็นสีเขียวสำหรับพื้นที่เข้ารหัสลับ ราชาคริปโตอย่างบิตคอยน์นั้นเพิ่มขึ้น หกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีเธอเรียมเพิ่มขึ้น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อังคอยรายใหญ่อื่นๆกำลังเริ่มฟื้นตัว BNB ยู เอส ดี มีความผันผวนอย่างมากในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยมีการซื้อขายกันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้น สามสิบสี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสามสี่ พันล้านดอลลาร์ Binance Coin Token Utility ของกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตชื่อดังอย่าง Binance ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ ห้า โดยมีมูลค่าการซื้อขายรวมตามราคาตลาดอยู่ที่ปริมาณ สี่สิบสี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์ BNB แสดงผลงานที่แข็งแกร่งขึ้นตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งทำให้ทะลุแนวต้านที่ สองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ BNB ปรับตัวสูงขึ้นแต่ระดับแนวต้านที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขายของ BNB เพิ่มขึ้นมากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเคลื่อนไหวควบคู่ไปกับอังคอยและเหรียญอื่นๆ ในขณะเดียวกัน Bitcoin มีการซื้อขายที่ปริมาณ สองหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ เมื่อเทียบกับ Binance Coin แล้วดูเหมือนว่าจะได้รับกำไรมากกว่าเมื่อเทียบกับ Bitcoin ในขณะที่รายงานนี้เหรียญ BNB ซื้อขายกันอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้าจุดสองหนึ่ง เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา